วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นายแพทย์ศิริศักดิ์ ทิติดินกรัด รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบบันทึกทางการพยาบาลจิตเวชอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริหารทางการพยาบาลและพยาบาลวิชาชีพหน่วยงานในสังกัดกรมสุขภาพจิต โดยมีนายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมแกรนด์ฮอลล์ ฮอไรซันวิลเลจแอนด์รีสอร์ท อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์ทิติดินกรัด รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่า จากการดำเนินนโยบาย Smart Hospital ส่งผลให้ทุกโรงพยาบาลต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ปรับเปลี่ยนกระบวนงาน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพง่ายสะดวก และรวดเร็ว การบันทึกทางการพยาบาลจึงเป็นสื่อกลางในการสื่อสารข้อมูลการดูแลผู้ป่วยระหว่างทีมบุคลากรทางการพยาบาลและทีมสหวิชาชีพที่มีคุณภาพ จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องเป็นหลักฐานแสดงถึงผลลัพธ์ทางการพยาบาลและใช้อ้างอิงทางกฎหมาย โดยกรมสุขภาพจิตได้ให้ความสำคัญผู้บริหารทางการพยาบาลและพยาบาลจิตเวชในสังกัดกรมสุขภาพจิตร่วมประชุม นายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงกล่าวว่า การจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบบันทึกทางการพยาบาลจิตเวชอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การบันทึกทางการพยาบาลมีรูปแบบที่เป็นระบบมีคุณภาพทั้งด้านปริมาณและคุณภาพของข้อมูลเพิ่มขึ้น ผู้เข้าร่วมโครงการจะ